เฮ้ยฉันมาโผล่ที่ไหนเลยเนี่ยโอ้นี่เป็นโบสถ์สีชาเฮ้ยนั่นอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ
ไปไหนอย่ายิงเลี้ยมมาดิ
หยุด ไปอยู่นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลย
มานี่
ไปไปชิวชิว
ไปเข้าลังแล้วกัน เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนั้นหยุดหยุดขึ้นจากมันเจอมาจะขึ้นมาเฮ้ย
ฉันกลับมาแล้วแกจะไปไหนขึ้นมาดิมาดิไปเลย
ไม่นะเทรซี่ฉันจะช่วยเธอเอง
เอ๊ะ เทซี่เมียของฉันต่างหากฉันจะเปิดซิงนาง
อย่า เฮ้ย เฮ้ยมีสตันงั้นเหรอเฮ้ยฉันไม่ยอมแกหรอก
เอ๊ะ แต่ฉัน ทำมันกลับไปในคฤหาสน์เมื่อไหร่ฉันจะเปิดซิงมัน
ฉันไม่ยอมแก เดี๋ยวมันเทรซี่ของฉันนะกลับมานี่อย่า
มันต้องท้องเอ๊ะ
โอ้ยเฮเลน่าจังฉันมาแล้วจะทำไงดีเนี่ย อย่า เฮ้ยเพื่อน เป็นไงล่ะเจ้าแมรี่เฮ้ยทันเฟสไหม เออไม่ทัน เฮ้ยหลังจากที่เราช่วยเฮเลน่าไม่ทันเราก็โดนโกนเลยอ่ะ เฮ้ยหลุมอยู่ข้างหน้าฉันจะรอดไปเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยฉันไปขอร้องขอร้อง ฉันไปเดี๋ยวนี้นะปล่อยฉันไป ไปฉันไปเดี๋ยวนี้ฉันไม่ไปไม่ไม่ ไม่ไม่